จิตนี้ผุดผ่องแต่ต้องเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสท,ที่จรมาปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่รู้ข้อนั้นตามเป็นจริงผู้ไม่ได้เรียนรู้ย่อมไม่มีการอบรมจิตส่วนอริยสาวกผู้ที่ได้ฝึกฝนปฏิบัติด,ดีแล้วย่อมทราบข้อนั้นตามเป็นจริงอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมมีการอบรมจิต เราไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนจิตท่านจงกำหนดจิตระลึกถึงคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ศีลอันดีงามของตนทานที่ท่านสละแล้วและเทวดาที่แตกต่างกันในทานศีลและการปฏิบัติภาวนา เมื่อท่านกำหนดจิตระลึกถึงอยู่ดังนี้หรืออย่างใดอย่างหนึ่งในคราวนั้นจิตของท่านย่อมไม่มีราคะโทสะโมหะครอบงำย่อมเป็นจิตตรมโดยการระลึกถึงอยู่ย่อมได้ความเข้าใจในอัตธรรมในความปราโมทอันประกอบกับธรรมได้ความปราโมทแล้วปิติก็เกิดปิติเกิดแล้วกายก็สงบ กายสงบแล้วก็ได้ความสุขได้ความสุขแล้วจิตก็ตั้งมั่นอันนี้แหละเรียกว่าผู้ถึงความสงบถึงความไม่มีทุกข์ถึงกระแสธรรม